พามาดูคุณหลวงเก็บของเก่าออกจาก ที่เก็บของ ยังเก็บไม่เสร็จนะคะ ของเก่าเขาเยอะมาก มาให้เก็บเอาไปทิ้ง อันไหนที่จะทิ้งเอาทิ้ง อันไหนที่ เอาไปขายได้เอาไปขาย ยังไม่เสร็จค่ะ ให้ดูข้างในไม่รู้ล็อกป่ะ ไม่ล็อก เก็บทีละนิดกระดึบทีละหน่อยดูดู นี่โรงจอดรถนะคะ แต่เป็นที่เก็บของเก่า ข้างบนยังมีอีกเยอะค่ะ ไม่ใช่แค่นี้ ฝรั่งนี่ชอบสะสมของเก่าที่ไม่ใช้จริงๆ ขยะค่ะ สะสมขยะ บอกให้มาเก็บยังเลย ไปนั่งอยู่ในห้องคอม ดูดู ไม่ได้เอา ไม่ได้เอาสามีมาขายนะคะ แต่ให้ดูว่าฝรั่งก็บ้าเก็บของเก่าเหมือนกันค่ะ บ้าสะสมขยะ ดูบอกหลายปี เพื่อนเขาบอกฉันก็บอกว่าฉันจะมาช่วย แต่เขาไม่ยอมทำเลยบอกให้ทำให้เสร็จเลยนะ พอใช้ให้ทำก็อ้างว่ามีร้าน ตอนนี้ไม่มีร้านละมาทำเลย ดูซิจะอ้างอะไรอีก สารพัดจะอ้างค่ะ โอเคนะคะ เล็กๆน้อยๆให้ดู ของเก่า เก็บไปขาย ขายได้ตังค์นะคะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ได้ตังค์ เอาไปขาย เพราะว่าไอ้ที่ใช้ได้ก็มี ใช้ไม่ได้ก็ทิ้งไป โอเคค่ะ แค่นี้นะคะ บ้านของเก่า